เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คนของเรา สิ่งที่เป็นของเรา โอกาสของเราจะเข้ามาหาเราเอง เราจะเป็นไปในสิ่งที่เราคิด เมื่อไม่มีสติอยู่กับปัจจุบัน คิดถึงสิ่งใดก็จะไหลไปกับสิ่งนั้น คิดสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ มีความเศร้าหมองใจ ขุ่นเคืองใจ ไม่สบายใจ มันก็จะพาไหลไปกับสิ่งนั้น ดำดิ่งลึกลงไปเรื่อยๆ วิบากกรรมต่างๆ ก็จะมารุมซ้ำเราหนักขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นให้มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ เมื่อความคิดไหลไปตามอารมณ์ต่างๆ ก็ให้ดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ อยู่กับคำภาวนาก็ได้ อยู่กับปัจจุบัน อย่าปล่อยให้ไหลไปตามอารมณ์ต่างๆ ประสบการณ์ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราก็ได้เห็นแล้วว่า ความทุกข์ ความสุข มันเกิดขึ้นมาแล้ว ตั้งอยู่ เดี๋ยวก็ดับไป สลับกันไปมาแบบนี้ ทำใจให้เป็นกลาง ไม่ยึดในความสุข ไม่ยึดในความทุกข์ รักษาความดี สร้างแต่เหตุที่ดีเอาไว้ มีสติในการคิด มีสติในการพูด มีสติในการกระทำสิ่งต่างๆ สะสมความดีไปเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาเหตุปัจจัยถึงพร้อม โอกาสต่างๆ สิ่งดีๆ ต่างๆ ก็จะให้ผล สิ่งที่เราสร้างเหตุไว้ จะดีก็ตาม ไม่ดีก็ตาม ทางกาย วาจา ใจ จะย้อนกลับมาให้ผลเสมอ แม้เรื่องเล็กน้อยก็ตาม นี่เป็นกลไกธรรมชาติที่ตัวเรานั้นกำหนดเอง